I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาเก็บเม็ดทูเลนกันต่อนะครับ ก็ในเกมนี้เราก็เจอกับลิเลน่าอีกแล้วนะ คือเล่นทูเลนเนี่ยเจอลิเลน่ากลางเนี่ยบ่อยมากๆนะครับ แล้วลิเลน่ามันเป็นตัว meta ในช่วงนี้เนาะแบบใครๆก็หยิบมาเล่นกันนะครับ ก็เจอกับลิเลน่าเนี่ยก็อย่างที่ผมได้เคยพูดไว้นะ ก็เอ่ออย่าเพิ่งรีบไปเคลียร์ creep ใน wave แรกนะครับ เขาอาจจะต่อแล้วเจ็บได้นะ ก็ให้เขา skill หนึ่งก่อนนะครับ โอเค skill หนึ่งแล้วก็จัดการเคลียร์ creep ครับผม อ่า เราจะได้แบบไม่ได้เจ็บเยอะนะครับ โอเค โอ้โห โดนดึงแต่อย่างนี้เจ็บละ กะจะไม่เจ็บเยอะแต่โดนดึงซะแล้ว โอเค เก็บเลือดหลังป้อมไปเลยครับผม แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูปูสักหน่อยครับ ว่ายังอยู่ไหมยังอยู่นะครับผม อืม โอเค ล้านไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเอ่อปิดการสื่อสารกับคนนี้ก่อนนะครับคือในเกมเมื่อกี้นี้ผมก็เจอเขามานะครับ แล้วเขาค่อนข้างที่จะพิมพ์ไม่หยุดนะครับ แล้วพิมพ์ไร้สาระด้วยนะครับ <laughs> ก็เลย ขอปิดแชทหน่อยนะครับ เพื่อความเล่นที่มัน ไม่รำคาญลูกตานะครับผม เมื่อกี้นี่เหมือนเขาพิมพ์แซว เพื่อนทีมผมนะครับผม เหมือนแบบตอนแรกอะโจ๊กเกอร์กับเยน่าเขาก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่เกมนี้เขาไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับผมนะครับผม แล้วเหมือนแบบ น่าจะหัวร้อนกันมานะครับ ก็เลยมาเปิดกันเกมนี้ต่อนะครับอืม flick ดึงนะฮะตรงนี้ หลบได้นะครับ ถือว่าเขาเสีย flick ฟรีไป เรามาแล้วเพื่อน อุ้ยจะรวบสวย มาติ แบบฟินๆ และไม่ได้หรือ โอเค สวย เป็น first blood จากเราไปนะครับ เรียกว่าลุมสี่ไปเลยตรงนี้ เคลียร์ dark ต่อเลยนะครับ โอเค สวย หยานก็เข้าไปเวทป่านะครับ ตัวเรา โอ้ โอเค ออกได้นะครับ ตรงนี้กบเดินเข้ามา walk ให้นะครับ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับผม ผมประมาทไปหน่อยนะ เกือบตายนะเนี่ย เพื่อนน่าจะรอดนะครับ มาเต็มครับ ทั้งดาวกระจาย ทั้งโซ่ แส้กุญแจมือ ทั้ง อ่า skill บอลลีเลน่านะครับ มาเพียบเมื่อกี้นี้ กบไปไหนวะ อ่า ตีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพิมพ์กันเยอะนะครับผม ผมเจอตั้งแต่เกมที่แล้วละ ก็เหมือนอารมณ์แบบมาแซวคนคนนี้นะครับผม แต่แก๊กเนี่ยจะพิมพ์หยาบนะครับ พูดจาไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยปิดไปแล้วกันนะครับ ก็เดินเคลียร์เลนเสร็จก็ลองเดินทำเลนดูครับ เลนไหนเดินได้ก็เดินครับ ลองเดินดู อ่าแล้วมาครับ มาตามนัดครับผม ฟอร์เรนสายแท็กกลางนะครับผม ก็ต้องโดนไปครับ ฝั่งหนูก็แท็กสามเนี่ย เลนกลางอ่ะ โอ้โหดูด ออกมาได้ครับตรงนี้ เพื่อนเราเจ๊งครับ แอลซ้ายเรียกว่าลืม ดีนะเราเสียแค่กบนะครับผม ตีปูเก็บทรัพยากรไปครับ เก็บ อี พี เก็บเงินนะครับผม ก็คิดว่าถ้าเกิดเดินบนนี่ผมว่าน่าจะเยอะอยู่นะครับ ยึดแอลขวาเป็นหลักแล้วกันนะครับ รอกบมาเดินเปิดแมปให้นะ เคลียร์ได้ไหมวะเนี่ย โอ้ ไม่แล้ว เวเลสมาด้วยครับ เวเลสเหยียบผมโดนนะ คุยกับพี่เขาหน่อย <laughs> ผมว่าแก๊กพิมพ์เยอะแน่นอนอะแต่ว่าผมบล็อกไป โอเค น่าจะเคลียร์ได้ครับ แล้วเขาเหมือนจะเดินบนกันเยอะมากๆกันนะ ข้างบนนี่ก็น่าจะได้ป้อมอยู่นะครับ ผมบล็อกปีคนละ พิมพ์เยอะครับ <laughs> ทำให้เราเสียสมาธิไปดูนะครับ น่าจะได้อยู่นะ อุ้ย ลำสดลำตึงจัดๆ แต่ว่าไม่รอดอยู่ดี เพราะว่าสองหนึ่งนะครับผมตรงนี้ โอ้โหโอ้โหหยานเราครับ หยานเรามันเอาครับผม เรียกว่าเข้าไปใส่สุด เน้นสุดไม่เน้นทรง แล้วกบเข้าไปแล้วครับตรงนี้ อ่าอย่างนี้เล่นได้ครับผม แล้วผมมาไง ฟิกอ้อมครับและยัดด้วยอันติบัมเรียบร้อย เอ้ยชึบ เองอะนะ กูจะเอาลงเพจ อะ เพจอะไรเหรอ เพจประจานอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เกมจบคนไม่จบครับตรงนี้มาต่อกันที่เกมนี้ ก็ใส่กันต่อเออมันต้องงี้ดิวะวัยรุ่น อาร์ วี อ่ะ แป้นมันร้อนอย่าพี่น้อง ไอ้แก๊กนี่จะดึงเหรอยืนหลังคลิปไว้สิครับก็ดึงไม่ได้แล้วถูกไหม ถูกไหมพี่แก๊กแล้วพี่แก๊กโดน ก็ต้อง ก็ต้องเอาครับคาป้อมไปครับพี่แก๊ก จังหวะนี้ ยังไงต่อ กบเราก็ไปเหมือนกันนะครับผมแลก อ่าแลกลมกันไปนะครับแต่ว่าเราได้เปรียบตอนเราได้ป้อมกลางมาด้วยนะครับเราคุ้มกว่า อะซึบ มาสิ โอ้โห เล่นยากอยู่นะเพื่อน เล่นยากอยู่นะเพื่อน ได้เท่านี้จริงๆแต่ว่าเพื่อนเราก็ยังรอดกันออกมาได้นะครับ เกือบโดนแล้วโดนอยู่ดีครับ นี่ต้องเติมเลือดก่อนนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัดเลือดนะเพราะว่า เกมทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ไม่แบบแบบไม่ได้นำเยอะนะครับออกตัดเลือดดีกว่าเพราะว่ามันต้อง ตัดเวเลสด้วยฟอร์เรนด้วยนะครับ เวเลสเดี๋ยวได้แบบมีปั่นช็อตมหัศจรรย์มาเดี๋ยว ยุ่งอีกนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนจะมาว่าอีกว่าเมนไม่ออกตัดเลือดนะครับก็ออกหน่อย น่าจะเคลียร์ได้นะผมว่า แล้วเราก็น่าจะไม่ตายด้วยนะครับ โอเค เคลียร์เรียบร้อย เวเลสเล่นล่างนะครับตรงกลางเนี่ยผมว่า ไปได้ไหม อ้อมครับ <laughs> ไม่อยากรัดพุ่มหน้านะ น่าจะโดนผมว่าน่าจะดักอะ หายกันหมดเลยนะครับ เขาเดินบนกันนะอย่างนี้ โอเคเหมือนเพื่อนเราจะไหวด้วยนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อน และรีบไปช่วยเพื่อนครับผม มาแล้วจู้ ตายครับผมไฮยาเตะ แลก carry กันไปนะ คือเหมือนมันแลกกันไปแลกกันมาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ดีหน่อยเพราะว่าเราทำคลิปก่อนเล่นไง พอเราทำคลิปก่อนเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ป้อมนะครับแล้วก็ คุมแม่น้ำได้นะเราเราเราได้ป้อมกลางก่อนนะครับเราก็เลยได้เปรียบเรื่องการคุมแม่น้ำเรื่องการเอา object นะครับแล้วรวบสวยครับก็ต้องเล่นครับผมบัมไปหนึ่งแล้วตามต่อไปที่ลิเลียนาและ ulti เข้าไปตั้มอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น double kill เรียกได้ว่ากระบี่เนี่ยลายล้อมรอบตัวไปเลยนะครับ ชุงชิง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 ดูดิ <laughs> อาพรกระบี่ ชึบ เก็บ stack มาต่อครับผม วันนี้เราเล่นเยอะได้ด้วยนะ เพราะว่าเงินผมค่อนข้างเยอะนะครับ ทีมเราก็ค่อนข้างคุมเกมได้นะครับ ก็ พยายามปิดเกมให้ได้นะครับผม เนี่ยดัน creep เรื่อยๆ อย่าเราอย่าทิ้งกระแส creep นะ ควรจะดัน creep อยู่ตลอดในกรณีที่เกมมันได้คุม map แบบนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราดัน creep ตลอดเนี่ย creep ดันเลยแม่น้ำตลอดเนี่ย vision เราจะเยอะนะครับ เพราะว่า creep เนี่ยมันดันไปสูง ถ้าเกิดเราไม่เห็นเขาโผล่เลนแสดงว่าเขาอยู่ในป่านะครับ แต่ถ้าเกิด creep มันยังไม่ชนเนี่ย ก็เขาก็อาจจะแบบ ดักรอ creep ชนก่อนอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็จะเคลียร์นะครับผม เนี่ยเห็นไหม ถ้า creep มาดันไปอยู่แถวๆหน้าป้อมเนี่ย เขาก็จะอยู่กันหน้าป้อมนะครับ แต่ถ้า creep มันมาชนอยู่แถวแม่น้ำเนี่ย เขาก็จะมาอยู่กันแถวแม่น้ำนะครับผมเนี่ย มันก็เลยทำให้เราเนี่ย เอา object ได้ง่ายนะครับ เนี่ยเราคุมได้แต่ว่าอ้าวแก๊กมาดึงเพื่อนเราไปได้นะครับ ผมก็เลยจะพูดเสมอนะในช่วงการเกม late game ในการทำ creep เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ skill แล้วถอยออกมาก่อน จะดึงเหรอ อ่ะ จึ๊บ อุ๊ย โดดไม่ข้าม ถอยออกมา ฟอร์เรนจะล้มครับผมตรงนี้ ulti เข้าไป Thunderclap ช็อต สวยมาก shutdown มาด้วยนะครับตรงนี้ วูฟูไปเลย เคลียร์ล่างต่อครับผม โอเค หาเลือกกับ creep ด้วยครับ แต่ว่า mana ก็จะหมดแล้วนะ แต่ว่า Tulen นี่คือ mana ไม่ค่อยเปลืองนะ เนี่ยถึง mana เท่านี้แต่ว่าก็ยังเล่นได้อีกนะครับ ไม่จำเป็นต้องกลับบ้าน กบรอรวบครับ ไม่มีกบอุ้ยเหยียบว่ะ แล้วส่วนเขาให้อะดิ ประเด็นเนี่ย แล้วพลิกดูด พลิกดูดแบบป้อมแตกแล้วนะครับ มันจะได้จริงๆเหรอ อุ้ยโดนดึง เรียบร้อยไปทุกคน ตอนแรกก็ถอยอยู่แล้วนะ <laughs> ผมว่าเราควรจะต้องเอา dark นะครับ ถ้าเกิดเอาได้ ลิเลียโชว์บน น่าจะเอา dark ได้อยู่นะ ผมคิดว่า การ creep กลางก่อนครับ ไล่เขานิดนึงนะครับผม ให้เขาเจ็บหน่อยนะ เอ้ย ฝั่งของตี dark เอางานเข้า มาได้ dark ไปหมดทุกคน เราเสียโจ๊กเกอร์ไปด้วยแหละ ก็เลยคุม dark ยากนะครับ ทำคลิปบนให้ทีมแล้วกัน เคลียร์นกไปด้วยนะครับ creep บนมีอีก wave นะครับผม เดี๋ยวเราออกไป Staff of Runes นะ เพราะว่าไม่มีเจาะเวทเลยตอนนี้ ผมออกตัดเลื่อนมาด้วยแหละทุกคน มันก็เลยแบบ เกมนี้ก็คงน่าจะไม่ได้ออก อ่า ตัวแข็งนะครับ skill ผิดจังหวะไปหน่อย มังกรยังไม่ขึ้นนะครับ ฝั่งนู้นเห็นแล้วนะ เพราะว่าเหยียบหวานมาแล้ว ลิเลียเดินมาโซนครับ โอเค ค่อยๆเล่นไปก่อนครับ เพราะว่า late game เราตอนนี้ก็มีผมกับหยานะที่เล่น late game ได้นะครับ ฝั่งนู้นมันเป็นฮายาลิเลียนะครับ ค่อนข้างเก่ง late game ดักรอครับผม วิแล้วมา โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้แบบสวยๆเลย เอาใครดีเอาแก๊กก่อนก็แล้วกัน จะไปไหนล่ะเพื่อนแก๊ก เอา ulti เข้าไป quad kill ลิเลียเสิร์ฟต่อเลยไหมเพื่อน อยากให้เราได้โชว์ mega kill หรือเปล่า ลิเลียอยู่ไหนมามอบตัวซะดีๆ มันหนีเข้าบ้านไปเลยหมดทุกคน โอ้โห เราไม่น่าทันนะ creep ก็เข้าบ้านแล้ว เอาฮายาด่าเฉย เพื่อนเราแบบจะเอา จะเอาในบ้านนะครับผม แต่ว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ถือว่าไหลจบบ้านเลยทุกคน <laughs> ช็อตเดียวนะครับ ก็ จี จี นะครับผมเกมนี้นะ ได้ช็อตไหลสวยๆก่อนจบบ้านนะครับผมก็ได้เฉิดฉายอยู่นะครับสำหรับเกมนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับว่าเกมนี้เนี่ยเราจะทำไปเท่าไหร่นะครับผมและเราเนี่ยฆ่าไปทั้งหมดกี่ kill นะครับ ก็เป็นดาวที่ สี่สิบเก้า นะครับผมก็ได้คะแนนอันดับหนึ่งมา เหรียญเงิน mage นะครับ แล้วก็เก็บ quad kill มาได้ในเกมนี้นะครับผมตัวเล่นกระบี่นะครับผมอย่างเฟี้ยวอย่างเท่นี่มีบินเข้ามาหนึ่งทีไงล่ะ <laughs> damage สามสิบสี่เปอร์เลยนะครับผมโคตรเยอะนะ สกอร์ก็ สิบ สอง สาม นะครับผม เอ็ม วี พี สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Tulen การเก็บเม็ดทูเลนของผมนะครับ ก็เดี๋ยวตามดูในคลิปต่อๆไปนะสำหรับซีรีส์ Tulen นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะ และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม และใครที่อยากจะสนับสนุนเนี่ยก็สามารถสมัคร member เข้ามาได้นะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ